ผู้ทำสัทธรรมให้ดำรงอยู่ นัยยะที่ 1 อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมแสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าเป็นธรรม ย่อมแสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าเป็นวินัย ย่อมแสดงสิ่งอันตถาคตได้ภาษิตไว้ ว่าตถาคตได้ภาษิตไว้ ย่อมแสดงกรรมอันตถาคตประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา อานนท์ สงฆ์ย่อมเป็นผู้พร้อมเพรียงกันด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล อานนท์ บุคคลผู้สมานสงฆ์ผู้แตกแยกกันแล้วให้พร้อมเพรียงกันนั้น จะบันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป ย่อมไม่พลาดจากธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ ผู้ทำสัทธรรมให้อันตรธาน นัยยะที่ 1 อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมแสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรม ย่อมแสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัย ย่อมแสดงสิ่งอันตถาคตไม่ได้ภาษิตไว้ ว่าตถาคตได้ภาษิตไว้ ย่อมแสดงกรรมอันตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา อานนท์ สงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล อานนท์ บุคคลผู้ทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันนั้น จะเสวยผลกรรมอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกัป ตถาคตกล่าวสอน แสดงออกถ้อยคำใด ถ้อยคำทั้งหมดนั้นจะเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้น ไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย